ญาณที่ 23 ในญาณ 73 เอกรสัทธญานุเทศ ว่าด้วยเอกรสัทธญาณ ได้แก่ปัญญาเป็นเหตุให้เจริญ คือการเจริญกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาวนา หรือความรู้เห็นอย่างแจ่มแจ้งตรงตามความเป็นจริง หรือเรียกว่าสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกความเข้าใจถูกในสภาพธรรมที่เกิดขึ้นดับไปแปรเปลี่ยนว่างเปล่า ซึ่งเป็นไปในทุกๆขณะในชีวิตประจำวัน ว่าเป็นธรรมะเช่นนั้นว่าเป็นความจริงเช่นนั้น การอบรมความเข้าใจถูกความเห็นถูกให้เกิดขึ้นตามลำดับ การสะสมความเข้าใจถูกความเห็นถูกที่เรียกว่าปัญญานี้ให้มีกำลังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนปัญญานั้นถึงความแก่กล้า รู้และเห็นสภาพธรรมตามความเป็นจริงของนามรูปที่เกิดขึ้นและดับไปทุกๆขณะว่าเป็นธรรมะทั้งสิ้น ละคลายการยึดมั่นถือมั่นว่า นามธรรมและรูปธรรมนั้นเป็นของของเรา นามธรรมและรูปธรรมนั้นเป็นเรา นามธรรมและรูปธรรมนั้นเป็นตัวตนของเรา นามธรรมและรูปธรรมนั้นเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด เป็นแต่เพียงธรรมะเพราะเกิดแล้วดับ ในการเกิดและดับนั้นย่อมไม่มีความเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรา หรือย่อมไม่มีความเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่ในการเกิดและดับแล้ว เพราะหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วไม่กลับมาอีกแล้ว จะมีความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนเป็นเราเป็นเขาเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดในสิ่งที่ไม่มีแล้วในแต่ละขณะนั้นไม่ได้ แม้จะอยากให้เป็นเช่นนั้นด้วยความเข้าใจผิดว่า นามรูปนั้นเป็นของของเรา นามรูปนั้นเป็นเรา นามรูปนั้นเป็นตัวตนของเรา นามรูปนั้นเป็นนามรูปเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด แต่รูปก็คือรูป นามก็คือนาม คือเป็นเพียงสภาพที่ไม่รู้อะไรเลย และสภาพที่รู้อารมณ์ ที่เรียกว่าจิตและเจตสิก จิตก็เป็นจิตไม่ได้เป็นเรา เจตสิกก็เป็นเจตสิกไม่ได้เป็นเรา เกิดขึ้นทำกิจของตนแล้วก็ดับไป ความเข้าใจถูกความเห็นถูกว่านามรูปที่เกิดขึ้นและดับไปเช่นนี้ทุกๆขณะ เป็นไปเช่นนี้ ไม่ได้เป็นเราเช่นนี้ ไม่ได้เป็นของของเรา ไม่ได้เป็นตัวตนของเรา ไม่ได้เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเช่นนี้ คือเห็นว่าทั้งรูปกายที่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นสัตว์เป็นบุคคล ก็ล้วนแต่เป็นธรรมะ คือว่างเปล่าเหมือนอากาศ นามธรรมคือจิตและเจตสิกนั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ย่อมเป็นธรรมะทั้งสิ้นเพราะเกิดและดับแล้วว่างเปล่าเหมือนอากาศ นั่นก็คือทุกๆขณะในขณะนี้ก็เป็นเช่นนั้น คือจิตและเจตสิกรูปอาศัยกันและกันเกิดขึ้นรู้อารมณ์ เมื่อรู้อารมณ์แล้วก็ดับ เช่นการเห็นเกิดขึ้นการได้ยินเกิดขึ้นการได้กลิ่นริมรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิดเกิดขึ้นก็ดับไป เมื่อดับไปแล้วจะยังอยู่ จะเห็นอยู่ได้ยินอยู่ได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิดอยู่เช่นนั้นตลอดไป โดยไม่แปรเปลี่ยนไปจากเดิม โดยยังคงที่เช่นนั้นตลอดไปไม่ได้ เมื่อคงที่อยู่ตลอดไปไม่ได้เพราะเกิดและดับแล้วนั้น จะเป็นอัตตาตัวตนเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด จะเป็นของของใครจะเป็นใครเป็นตัวตนของใคร แม้ใครๆจะปรารถนาให้เป็นสิ่งที่เที่ยงสิ่งที่เป็นสุขสิ่งที่เป็นอัตตาตัวตน ปรารถนาให้เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้คงที่อย่างนั้นตลอดไปนั้นเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นนามรูปที่เกิดขึ้นและดับไปแต่ละขณะเดี๋ยวนี้ ไม่ว่าจะเป็นรูปกายหรือนามกาย ที่เราเคยยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนของเราเป็นตัวตนของบุคคลอื่นหรือสัตว์อื่น ก็ล้วนแต่เป็นธรรมะทั้งสิ้นคือว่างเปล่าตลอดเวลาที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป การอบรมความเข้าใจถูกความเห็นถูกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมะธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตาเช่นนี้ เรียกว่าการอบรมเจริญกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาคือประกอบไปด้วยความเข้าใจถูกความเห็นถูก ความเข้าใจถูกความเห็นถูกนี้เรียกว่ามรรค คือทางดับทุกข์คือดับการเกิดแก่เจ็บตาย เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับอวิชชาเป็นต้นตอแห่งกิเลสทั้งปวงซึ่งทำให้เกิดแก่เจ็บตายในวัฏฏะ ตราบใดที่ยังมีอวิชชาอยู่ กิเลสทั้งปวงย่อมเกิดขึ้นเจริญขึ้นสะสมอยู่ในจิตทุกๆขณะ เกิดดับสืบต่อกันไป เมื่อกิเลสทั้งปวงอันมีอวิชชาเป็นต้นตอเป็นต้นเหตุนั้นเกิดดับสืบต่อสะสมอยู่ในจิตอย่างต่อเนื่องตลอดไปเช่นนี้ ก็ทำให้เกิดและตายตายแล้วเกิดไม่มีที่สิ้นสุด การเกิดและการตายนี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะยังมีเหตุ คืออวิชชาอันเป็นต้นตอแห่งกิเลสทั้งปวงยังเป็นไปอยู่ ก็ต้องเป็นเช่นนั้น การเกิดและการตายนี้ท่านเรียกว่าเป็นทุกข์ในวัฏฏะ เพราะเกิดในภพใดเกิดในชาติใดก็ตามไม่ว่าจะเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นพรหมบุคคล หรือเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นเปรตเกิดเป็นอสุรกายเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเกิดเป็นสัตว์นรก จะเกิดในภพใดภูมิใดก็ตาม ก็เป็นเช่นนี้คือเกิดและก็ดับ เพราะเหตุปัจจัยได้แก่อวิชชาตัณหาอุปาทานและกรรมเป็นเหตุให้นามรูปเกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเมื่อดับไปแล้วย่อมเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนสัตว์บุคคลใดๆย่อมว่างเปล่าเหมือนอากาศ ไม่มีอะไรเหลืออยู่ ไม่มีนามรูปใดๆที่เป็นใครเป็นของของใครเป็นตัวตนของใคร หรือนามรูปที่เกิดขึ้นแล้วจะไม่ดับนั้นเป็นไม่มี ตามที่ท่านแสดงไว้ว่ายังกิจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับเป็นธรรมดา นามรูปเมื่อเกิดขึ้นในภพใดชาติใดเมื่อเกิดขึ้นก็ต้องดับในภพนั้นชาตินั้น หรือเกิดขึ้นในขณะใดแม้เกิดขึ้นในขณะเดียวนี้ก็ดับในขณะเดียวนี้ เนื่องจากยังมีเหตุแห่งการเกิดอยู่ตราบใดคือยังมีทุกขสมุทัยคือเหตุให้เกิดแก่เจ็บตายอยู่ตราบใด ทุกข์ในวัฏฏะคือการเกิดและตายตายแล้วเกิดก็ย่อมมีและเป็นไปไม่มีที่สิ้นสุดอยู่ตลอดเวลา ถ้าจะดับทุกข์ก็คือต้องดับเหตุแห่งทุกข์ได้แก่ดับอวิชชาคือความไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงนั้น ทางที่จะดับอวิชชาและกิเลสทั้งปวงนั้นก็คือรู้ตามความเป็นจริงว่าแต่ละขณะเดียวนี้เป็นธรรมะ เป็นสภาวะที่ว่างเปล่าทุกๆขณะที่เกิดขึ้นและดับไป ไม่ว่าจะเป็นการเห็นการได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด เมื่อเกิดขึ้นและดับไปย่อมเป็นธรรมะทั้งสิ้น คือว่างเปล่าจากความเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ว่างเปล่าจากความเป็นของของเราว่างเปล่าจากความเป็นเราตัวตนของเรา เพราะเกิดและดับนั้นเพราะแปรเปลี่ยนไปจากเดิมเนื่องจากเกิดและดับนั้น จึงเป็นอนัตตาเช่นนั้น เมื่อรู้เมื่อเข้าใจตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดและดับไปนั้น เป็นธรรมะ และธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตา ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคือนามรูปที่เกิดขึ้นและดับไปนั้นย่อมเป็นอนัตตา มีแต่สภาวะที่เป็นธรรมะเป็นความจริงเช่นนี้ ในสภาวะธรรมที่เป็นจริงที่เป็นธรรมะนั้นไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนใดๆเพราะเป็นธรรมะเสียแล้วจะเป็นเราเป็นของของเราเป็นตัวตนของเรา จะเป็นสิ่งที่เที่ยงสิ่งที่เป็นสุขตามที่เรายึดมั่นถือมั่นไม่ได้เลย เมื่อรู้และเห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้อย่างแจ่มแจ้ง ก็สามารถที่จะดับความไม่รู้คืออวิชชาหรือโมหะซึ่งเป็นหัวหน้าเป็นต้นตอแห่งกิเลสทั้งปวงให้หมดสิ้นไปได้ตามลำดับ คือความรู้ความเข้าใจเกิดขึ้นก็ดับความไม่รู้ดับความไม่เข้าใจให้หมดไปได้ตามลำดับของความรู้ตามลำดับของความเข้าใจที่เกิดขึ้นนั้น หรือปัญญาเกิดขึ้นก็สามารถดับอวิชชาให้หมดสิ้นไปตามกำลังของปัญญาที่เกิดขึ้นนั้น หรือสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นก็ดับความเข้าใจผิดความเห็นผิดได้หมดสิ้นไปตามลำดับของความเข้าใจถูกความเห็นถูกที่เกิดขึ้นนั้น ปัญญาก็ดีสัมมาทิฏฐิก็ดีก็ได้แก่ความเข้าใจถูกความเห็นถูกในสภาพธรรมตามความเป็นจริง ในแต่ละขณะเดี๋ยวนี้ตามความเป็นจริงว่าเป็นธรรมะ คือ เป็นอนัตตา ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนใดๆเนื่องจากนามรูปนั้นเกิดขึ้นแล้วดับไปเมื่อดับไปแล้วย่อมไม่คงที่อย่างเก่า เมื่อเกิดขึ้นและดับไปแล้วไม่คงที่อย่างเก่าแล้ว ย่อมเป็นอนัตตาย่อมว่างเปล่า มีแต่สภาวะที่ว่างเปล่าเช่นนั้นทุกๆขณะ นั่นก็คือมีแต่สภาพธรรมหรือมีแต่ความจริงเช่นนั้นทุกๆขณะ เมื่ออวิชชาดับสิ้นโดยไม่เหลือโดยความเข้าใจถูกความเห็นถูก ซึ่งเป็นโลกุตตรปัญญาหรือเรียกว่าโลกุตตรมรรค ก็สามารถหลุดพ้นจากการยึดมั่นถือมั่นได้ตามลำดับ เนื่องจากความเข้าใจถูกความเห็นถูกนั้นเกิดขึ้นอย่างแจ่มแจ้ง สามารถดับกิเลสได้ตามลำดับของมรรคคือลำดับของโลกุตตรมรรค จากโสดาปัตติมรรคสู่สกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคและอรหัตตมรรคในที่สุด การหลุดพ้นจากความไม่รู้ตามลำดับ ด้วยความรู้ความเข้าใจคือด้วยกุศลประกอบด้วยปัญญาตามลำดับ จากการหลุดพ้นจากกิเลสชั่วขณะที่เรียกว่าตทังควิมุตติ และการหลุดพ้นจากกิเลสโดยการทับไว้หรือสะกดไว้ชั่วคราว ด้วยอำนาจของฌานทั้งรูปฌานและอรูปฌาน หรืออำนาจแห่งความสงบ ที่เกิดขึ้นจากกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา สะสมที่จิตมีกำลังมากขึ้นซึ่งเป็นโลกิยกุศล หรือโลกิยปัญญา เรียกว่าวิคัมพนวิมุตติคือหลุดพ้นโดยสะกดไว้ด้วยกุศลที่เกิดขึ้นนั้น เมื่อกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมตามความเป็นจริงได้ตามลำดับก็เป็นเหตุและปัจจัยทำให้โลกุตตรกุศลเกิดขึ้น ซึ่งเป็นโลกุตตรมรรค โดยสามารถดับกิเลสได้ตามลำดับของมรรคนั้นๆ ที่เรียกว่าสมุจเฉทวิมุตติคือหลุดพ้นได้อย่างเด็ดขาด โลกุตตรมรรคเหล่านั้นเกิดขึ้นครั้งเดียวในสังสารวัฏสามารถดับกิเลสได้ตามลำดับแห่งมรรคนั้นๆกิเลสที่ดับได้แล้วนั้นก็เป็นการดับได้อย่างหมดสิ้นไม่กลับมาเกิดอีกเลยในสังสารวัฏ การหลุดพ้นเช่นนี้เรียกว่าสมุจเฉทวิมุตติ การหลุดพ้นจากกิเลสชั่วขณะก็ดีการหลุดพ้นด้วยการสะกดไว้ก็ดี หรือการหลุดพ้นได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดโดยกิเลสที่ดับได้แล้วนั้นหรือหลุดพ้นแล้วนั้นไม่กลับมาเกิดอีกเรียกว่าวิมุตติรสคำว่ารสก็คือกิจ วิมุตติรส คือกิจที่ทำให้หลุดพ้นจากกิเลสได้ตามลำดับนี้เป็นกิจของปัญญาที่เกิดขึ้นได้ตามลำดับ และก็ดับอวิชชาดับความไม่รู้ดับกิเลสได้ตามลำดับ คำสอนของพระพุทธเจ้า คือพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงนั้น รวมลงในปัญญาคือความเข้าใจถูกความเห็นถูก ซึ่งรวมลงในมรรคมีองค์8และมรรคมีองค์8นั้นรวมลงในสิ่งเดียวเท่านั้นคือสัมมาทิฏฐิ ได้แก่ปัญญาเกิดขึ้นรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง รู้ว่าทุกข์ รู้เหตุแห่งทุกข์ รู้การดับทุกข์ รู้มรรคคือข้อปฏิบัติถึงการดับทุกข์ ซึ่งเป็นความจริงที่ใครๆจะปฏิเสธไม่ได้ ได้แก่ความจริงอันประเสริฐที่เกิดขึ้นเป็นไปอยู่ทุกๆขณะในชีวิตประจำวัน ในขณะที่นามรูปเกิดขึ้นและดับไปนั้น ล้วนแต่เป็นอริยสัจสี่ทั้งสิ้น เมื่อเป็นความจริงเมื่อเป็นธรรมะเมื่อเป็นความจริงอันสูงสุดที่เรียกว่าเป็นอริยสัจสี่ ก็ไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยในความเป็นอริยสัจ คือในความว่างเปล่านั้นเนื่องจากเกิดขึ้นและดับไป หมดไปหายไปแปรไปเปลี่ยนไป ไม่คงที่อย่างเก่า เป็นสภาวะที่ว่างเปล่า คำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดจึงรวมลงในปัญญา ทั้งในระดับโลกิยปัญญาและโลกุตตรปัญญา ปัญญาเป็นเหตุความหลุดพ้นจากความไม่รู้คือหลุดพ้นจากอวิชชาอันเป็นต้นตอแห่งกิเลสทั้งปวงเป็นผลนั้นการหลุดพ้นจากกิเลสได้ตามลำดับจึงเป็นกิจหรือเป็นรสเรียกว่าวิมุตติรส ซึ่งปัญญานั่นเองทำกิจให้หลุดพ้นจากอวิชชาคือความไม่รู้ได้ตามลำดับจนเป็นสมุจเฉทวิมุตติ หลุดพ้นได้อย่างเด็ดขาดตามลำดับของมรรคนั้นๆ การอบรมเจริญกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา เริ่มจากกุศลที่ประกอบด้วยปัญญาเกิดขึ้นจากการฟังก็ดี การพิจารณาไตร่ตรองธรรมะที่ได้ฟังแล้วก็ดี การเกิดความเข้าใจในสภาพธรรมที่เกิดดับได้ตามลำดับก็ดี เมื่อกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาเจริญขึ้นได้ตามลำดับจนมีกำลัง สามารถระลึกรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะ ในแต่ละทาง ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจได้ ว่าเกิดและดับ ในการเกิดดับนั้นเป็นเพียงสักแต่ว่า ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใด เพราะมีแต่ความว่างเปล่าเพราะเกิดแล้วดับนั้น ที่เรียกว่าสติปัฏฐาน เมื่อความเข้าใจถูกความเห็นถูกในสภาพธรรมตามความเป็นจริงในสภาพธรรมที่เกิดและดับนั้น มีกำลังแก่กล้าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนสามารถรู้และเห็นได้อย่างแจ่มแจ้งตรงตามความเป็นจริงซึ่งเรียกว่าวิปัสสนาญาณเริ่มจากการรู้จักนามและรูปตามความเป็นจริงว่าไม่ใช่สิ่งเดียวกันเป็นสิ่งที่แยกขาดจากกัน และนามรูปนั้นไม่ได้เกิดขึ้นอย่างลอยๆ นามรูปนั้นอาศัยเหตุและปัจจัยทำให้เกิดขึ้น และนามรูปนั้นที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปหมดไปหายไปสิ้นไปไม่คงที่อย่างเก่า ไม่เหลืออยู่ในสภาพเดิมไม่ว่านามรูปนั้นจะเกิดหน้าที่ใดๆในภพใดชาติใดก็เป็นเช่นนั้นเกิดขึ้นแล้วก็มีแต่ดับ เกิดขึ้นแล้วก็มีแต่หมดไปหายไปสิ้นไป เกิดขึ้นแล้วก็มีแต่ความเป็นอนัตตา เพราะดับไปหมดไปหายไปสิ้นไปนั้น นามรูปมีแต่การเกิดและดับเช่นนี้ เกิดแล้วไม่ดับไม่มี เกิดแล้วมีแต่ดับ นามรูปใดๆก็ตามเกิดในภพใดชาติใดก็ตามเกิดในอดีตก็ตามปัจจุบันก็ตามอนาคตก็ตามด้วยเป็นภัยจากการเกิดขึ้นและดับไปทั้งสิ้น นามรูปที่เกิดแล้วดับแล้วแปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วว่างเปล่าแล้วนั้นย่อมไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับนามรูปนั้นเลย การยึดติดในนามรูปด้วยความเสน่หาอาลัยว่าเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรา เมื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านามรูปนั้นก็เป็นนามรูปนามรูปนั้นย่อมเกิดและดับไปนามรูปนั้นย่อมเป็นธรรมะย่อมเป็นความจริงเช่นนี้ นามรูปนั้นไม่ได้เป็นของของเราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นตัวตนของเราไม่ได้เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดตามที่เรายึดมั่นถือมั่น ความรู้ความเข้าใจนี้เกิดขึ้นก็คลายจากการยึดติดคลายจากการเสน่หาอาลัยคลายจากการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เข้าใจผิดเห็นผิดว่าเป็นของของเรา ว่าเป็นตัวตนของเรา เพราะความจริงเป็นธรรมะเป็นเช่นนั้น ไม่ใช่ของของเราเลย หลงยึดมั่นหลงยึดติดหลงผูกพันในสิ่งที่ไม่มี หลงยึดมั่นหลงผูกพันหลงยึดติดในสิ่งที่ไม่เหลืออยู่ ในสิ่งที่ไม่ได้เป็นของของเรา ในสิ่งที่ว่างเปล่า เมื่อความรู้ความเข้าใจอย่างประจักษ์แจ้งตามความเป็นจริงเช่นนี้มีกำลังแก่กล้ายิ่งขึ้นยิ่งขึ้น จนอย่างลงสู่มรรควิถีประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมตามความเป็นจริงสู่โลกุตตรปัญญาโลกุตตรมรรคก็เกิดขึ้นประหารกิเลสได้ตามลำดับแห่งมรรคตามที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น การอบรมเจริญกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาตามลำดับให้เกิดให้มีขึ้นนี้ก็ดี เป็นกิจอันเดียว ของคำสอนของพระพุทธเจ้า มีรสอันเดียว คือวิมุตติรสทำให้หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงได้ตามลำดับเรียกว่าเอกรสัฏฐญาณ ญาณมีกิจอันเดียว หรือญาณมีรสอันเดียว หรือปัญญาเป็นเครื่องเจริญทำให้เกิดให้มีขึ้นตามลำดับ
ข้อความในสัทธัมมปกาสินี อรรถกถาขุททกนิกาย ปฏิสัมภิทามรรค อรรถกถา เอกรสัฏฐญานุเทศ ว่าด้วย เอกรสัฏฐญาณ คำว่าปัญญาเครื่องเจริญ ได้แก่ ปัญญาเป็นเหตุให้เจริญ คำว่าเป็นเอกรสัฏฐญาณ ได้แก่ ญาณมีกิจอันเดียวเป็นสภาวะ หรือญาณมีรสอันเดียวเป็นสภาวะ คือวิมุตติ อรรถกถา เอกรสัฏฐญานุเทศจบ